สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นลูกโป่งวิทยาศาสตร์ครับ
ใช่ค่ะ
พี่เฟิร์สดูสิออกมาแล้ว โอ้โห
ขอให้ฟอนต์มันใหญ่ดีสำหรับฟอนต์
เดี๋ยวได้คนละลูกค่ะ พี่เฟิร์สให้น้องก่อนนะคะ
ติดไม้เอาฟอนเอาแบบนี้ไปเลย
เย้
<laughs> ไหนดูสิคะ
แล้ว
พี่เฟิร์สอะไรเนี่ย
เมื่อก่อน
snowman
เมื่อก่อนทำได้ลูกใหญ่กว่านี้ สมัยก่อน
เออ
ตอนหลอดเล็กๆแต่มันคือมันทำได้เยอะมันทำได้ลูกใหญ่มาก
หรือต้องใส่เยอะๆไหม
ก็นี้ถือว่าเยอะแล้วเอาสีฟ้าไป
เอาคนละสีกันเหรอพ่อ
อืม
มันมีหลายสีครับ สี
Snowman
เฮ้ยอันนี้มีโอกาสอันนี้สีฟ้านี่ใสๆนี่มีโอกาสดีกว่าอันนู้นมัน
อ๋อ แต่ละแท่งตามสีเนอะ เมื่อกี้สีแดง
สี
อันนี้สีฟ้า
สี
มาแล้ว มาแล้วสีฟ้า มีสีฟ้าด้วย มาดูแล้ว
กับฝนตกที่
อ่ะฟอนเอานี้ไป
มา
น้องฟอนมาเร็ว มาดู snowman เร็วป้าป๋าเป่าแล้ว อุ๊ย ออกมาสวยฟ้าสวยเลย
อ่ะ
น้องฟอนเอาไหมคะ
เดี๋ยวเอาต่ออีกกัน
น้องฟอนเอาไหมคะ สีฟ้านี้
เดี๋ยวพี่ทำให้ฟอน
เออ พี่เฟิร์สน่ารักจังเลยให้น้องฟอน
พ่อต่ออีก
ฝนอยาก
เนี่ยฟอนเอาสี
นี่ฟอนดูสีฟ้าสวยเลยค่ะ
สวยแล้วอันเนี้ย
ฟอนดูสีฟ้าสวยเลยค่ะ
ฝนจะลอง
เอาสี
อุ้ย ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนนะคะ
ฝนทำฝนให้หน่อย
พ่ออมไม่ฟอนนะ
ให้ก่อนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้ค่ะรอแป๊บนึง
ช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวสลับอันสลับอันเดี๋ยว อ่ะเฟิร์สเป่าดู เป่าเป่าแรงๆนะเป่า
พ่อเอฟ
อ่ะดูพี่เฟิร์สจะเป่าแล้วนะคะ
อ่าเห็นไหมเป่า
อ้าว <laughs>
ให้ฝนด้วย
มันไม่เป็นไรหรอตอนอมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อุ๊ยฟอนฟอนยาฟอนยาเดี๋ยวมันแตก
อืม
ของใคร
อ่ะฟอนเดี๋ยวพ่อทำให้อ่ะถ้าอยากเป่า
อุ้ยได้แล้วพี่เฟิร์ส
นี่ของฟอนอยู่นี่ของฟอนอยู่นี่ลูก
มันมันมันรั่วพ่อมันรั่ว
มันรั่ว
อันนี้มันไม่ค่อยเหนียวเหมือนสมัยเด็กๆนะคะ
ให้ฝน
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
พี่เฟิร์สลองดูซิมันมีรูไหมเอามือจับปิดปิดรูมาหน่อย เออ มันจะได้ไป อ้าว
อ่ะฟอนหมดเฟิร์สหมดแล้วลูก
<laughs> เฮ้ยฟอนฟอนดูของฟอนเออ Wow.
เป่าเป่าเป่ายาวๆลูกเป่ายาวๆเป่ายาวๆลูกให้ลม
เป่าอีกเป่าอีกเป่ายาวๆอีก
ไม่
เป่า
เข้าไป
นั้นมันจะแตกไม่นั้น
ยาว
เป่ายาวๆถ้าไม่
มันเนี่ยแตกแล้วแตกแล้วมีรูแล้ว
ๆเป่ายาวๆแล้วเอามือเอามือปิดพ่อเอามือจับปิด
เป่า ให้ฟอนปิดเองให้ฟอนปิดเอง
เฟิร์สเอามือจับปิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ฟอนเล่นไปแต่ก็ไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะ
ว่า
อ่ามันรู้ว่ามันไม่ไม่เหนียวเหมือนแม่เด็กตอนพ่อเด็ก
ฟอนขออีกทีหนึ่งได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวพ่อทำให้
ให้ฟอนก่อนค่ะขอร้องค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้พี่เฟิร์สก่อนได้ไหม อืมมันต้องกลมกลม อืม
ขอบครับ
เป่า
นี่
อืมนี่ของฟอนต์ไม่ผสมกันนะปากใครปากมัน อ่ะเดี๋ยวดูพ่อทำให้ฟอนต์ อ่ะ
ว้าว ตัวมันจะแตกไหม โอ้ยขอจับได้ได้ไหม
อืม อ่ะเป่าดูดิ
เดี๋ยวมัน
ว่าจะได้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลุ้นกัน
ลองดูลองดู
อ้าว
แตกเหมือนกัน
อ่ะฟอนก็ลองเป่าใหม่อ่ะลองเป่าใหม่ อืมเป่าใหม่ได้เลยฟอน
อ้าวอุ้ยเอ้ย
เอาเป่าเป่า Wow.
เอ้ย
พี่จับรูให้อ่ะเป่า
ว่าน่ารักอ่ะ มันเบบี
พี่เฟิร์สอ่ะ
พ่อเอ็ดดูน่ารักอ่ะ
อ่าจับ
ย่านั่นน่ารัก
ฟ้าแตกแล้วเหรอ
แต่น่ารัก
ฟอนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ
โอ้โหพี่เฟิร์สดูสิ ลูกของพ่อใหญ่เลยพี่เฟิร์สดู พี่เฟิร์ส ดูของลูกพี่พ่อ
ฟอนเป่า
ป้าป๋าค่ะ
ฟอนเป่าเลย โอ้โห เฮ้ยขอใส่ไหม
อันนี้ให้อันนี้ให้น้องฟอนได้ไหมครับพี่เฟิร์สได้ไหมครับ
ขอ
เดี๋ยวพ่อทำให้ใหม่ค่ะเก่งมากพี่เฟิร์สน่ารักที่สุด
อ่ะฟอนไปไปถือให้แม่ดูแล้วเร็วๆลูกใหญ่แล้วเลยถือให้แม่ดูแล้ว
โอ้โห โอ
เป่าให้มันใหญ่ได้ไหม
้ใหญ่จริงๆ
โอ้ไม่
ติดสโมแมนไหม
มีรูพ่อปิดรูกันอุ้ยรูใหญ่แล้วปิดรูอ่ะ เอารู รูรูรูใหญ่รูใหญ่ลูกรูใหญ่ รูใหญ่เอาเป่าต่อเอาปิดรูแล้วเป่าต่อ
สู้สู้ สู้สู้
อ้าวแตก
สู้
เอาปิดรูปิดรูอ่ะ
สู้สู้น้องฟอนสู้สู้
พอแล้ว
พอแล้วรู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 
อ่าพี่เฟิร์สเรามาดูกันสีเขียวนะคะ
โอ้เหมือนเขียวเข้มมากเลยเขียวเข้มมาก ว้าว
ว้าว
เฮ้ยมันเหมือนสีฟ้าเลยคล้ายๆแต่แค่อ่อนกว่า ใหญ่มาก เดี๋ยวเป่าใหญ่เกินระเบิดปุ่มเหมือนแบบ
มันไม่ค่อยใหญ่มากนะพ่อเนาะเหมือนสมัยเด็กๆเนาะ
เดี๋ยวนี้ลูกก็เล่าลูกใหญ่มาก
เออเด็กๆเราลูกก็เริ่มเลย
โอ้ยหมดแล้ว
โอ้โหทำหนอนให้น้องเขาหน่อย ทำหนอนให้น้องฟอนหน่อยอุ้ยน่ารักจังพี่เฟิร์ส
มีตาด้วยใช่ใช่ใช่
ฟอนฟอนเอามาติดตา น่ารักจังมีตาสองตาเออเป็นหนอนจริงเฟิร์ส <laughs> เหมือน
ยกเว้นตรงนี้ โอ้
ไส้มันเป็นไส้มัน มันมีรอยแตกเยอะเหรอคะพ่อ
มันต้องระวังระวังระวัง เรียงสีเขียวฟ้าแดงเขียวฟ้าแดงเขียวฟ้าแดงเขียวฟ้าเหี่ยวอ่ะ
หนอนมันเหี่ยวแล้วน้องฟอนดูสิ
นอนเหี่ยวตายแล้ว
<laughs> คืออะไรคะน้องเฟิร์ส
เศษซากของหนอน
<laughs> อ๋อหนอนยาวๆเหลือแค่นี้ละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย